สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับ ในรายการ OGX Channel Channel นี้ก็เป็น Channel ใหม่นะฮะ บางคนถามว่า Channel เก่า ทิ้งไปหรือยัง Channel เก่ายังไม่ได้ทิ้งนะฮะ โอเคนี่อ่าฮะตกน้ำตายหายแต่ยังไม่ตายนะครับ โชคดีน้ำไม่เน่านะฮะ เดี๋ยวมันเหม็นหมดนะฮะ ตัวจะเหม็น โอเค อันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่นะ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ เป็นเวอร์ชันใหม่ก็อันนี้เซิร์ฟของต่างประเทศเซิร์ฟ ZLG นะฮะ ใครอยากได้ ไอ พี หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืม Subscribe Channel ใหม่กันด้วยนะครับ โอเคเราจะมาเดินชมนะฮะ ในเซิร์ฟ ZLG นะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นของประเทศอะไรนะครับ ก็มาดูกันนะฮะ อ่า อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เราดูครับ ไม่เรียงแสงได้ด้วยนะฮะ แต่ทุบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราหลุด เดี๋ยวเขาจะโหดร้ายดึงเราออกจากเซิร์ฟนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนี้นะฮะ เห็นมีคนอยู่เยอะเหมือนกัน อ่า
วิกะ
ป้ายเรืองแสงนะฮะ โอเคโห นี่ ก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะฮะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะฮะ
แม่งเข้าไม่ได้
อ่า โอเคครับ ใครถามหรือเปล่า ไม่มีใครถามนะครับ เดี๋ยวนี้สังเกตนะฮะว่าเซิร์ฟมันจะเปลี่ยนไปมาก ถ้าใครเล่นเซิร์ฟนี้มานานแล้วก็จะรู้นะ
อย่าเข้าเดี๋ยวมันจะไปที่อื่นนะพุอะ
อ่า โอเค เราจะเดินทั่วเดี๋ยวไอ้น้ำพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเดินผ่านไปที่หลังนะ เราจะมาชมรอบๆกันก่อนว่ามันมีอะไรใหม่เยอะมากมายนะฮะตาม
รอด้วย รู้สึกอันนี้มันวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ววะรู้สึกไหมมันเหมือนวิ่งเร็วขึ้นอะ
ก็รู้สึกนิดนึงนะฮะ
ไม่นิดนึงอะโคตรเลย
โอ้ถือว่าใหม่นะฮะ
โอ โอโอ
อันนี้ก็จะไป
โอ
เซิร์ฟนะฮะ มันมีละมันตอนนี้มันมีอยู่ห้าเซิร์ฟนะฮะ
โอ มัว
ห้าเซิร์ฟ
เออมั้ง
ห้าเซิร์ฟนะฮะ
อยู่ไหนอะ
อ่า ตามมาเลยครับ เห็นอยู่แวบๆนะฮะ มาตามมาเลยฮะ เราจะเข้าไป
เปลี่ยนชื่อดิ
ในน้ำพุนะฮะ ว่ามันมีอะไร แล้วก็เป็นยังไง เห็นมันมาใหม่ไม่เคยเข้าไปนะฮะ ใช่ป่าวะ แม่ไม่มาเข้า
โอ้ย
อยู่ไหน
อยู่นี่เจอไหม
อ๋อโอเคเจอครับ
โอ้
เสียงอะไรคุ้นๆเอ๊ะ โอ้โหมัน
อ้าวมันนี่มันที่เดิมนี่หว่า
ไม่ใช่ที่เดิมอะ
เอาเหรอ
เฮ้ยใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยที่เดิม
เฮ้ยไม่ใช่
ที่เดิมเว้ย
ที่เดิมมันมีที เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
บอกว่าที่เดิมเชื่อยัง
เฮ้ยใช่ที่เดิม เออน่าจะใช่อ่ะ งั้นละเดินตามมาเลยเราจะลองเข้าน้ำพุที่อื่นนะ
เฮ้ยรอด้วยอย่าเลยนะ
มายังครับ
มาแล้วเข้าไปดิ
เข้าไปเลยนะครับ
ไปเลย
อ่า loading server เออ
อ้าว โอ้เร็ว
โอ้โห
โอ้ยรอด้วย มาแล้ว
อ่า เป็นด่าน
เฮ้ยมีของกินด้วยอ่ะ ดูดิได้ปะ
ได้ ทีเอ็นที ครับ
เออเหมือนกันเลย
เฮ้ย ได้ตั้งหลายอย่างลาวาก็มี creeper ก็ด้วย
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้เจ้
อันนี้มันจะเป็น monster นะครับ
อุ้ยมีซอมบี้ด้วย อ๋อตกใจหมดเลย
อยู่ไหนครับคุณ
นี่เฮ้ยดูซอมบี้ดิเฮ้ยอยากได้ตัวเนี้ย สวยจุง
เอ้าเขาไม่ล็อก
เฮ้ยอยากได้ตัวเนี้ย
อ๋อ ก็ skin ตามเอาอยู่ไหนครับ มานี่หน่อยครับ
ไหนอ่ะ
ยืนอยู่ยืนเอ๋อแดกอยู่ตรงนี้ฮะ
ไหนอ่ะ
นี่ครับ เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยครับ
ไหนวะ
เนี่ยนะครับ
ไหนอ่ะ
โอ้โหเจอยังครับ
ไหนวะ ไม่เจออะอยู่ไหนอ่ะ
มี skin Iron Man นะครับ
ไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้วจะเอ
อยู่ไหนครับ
อยู่นี่
เฮ้ย
โอ้โหไม่นะ
มันฆ่ากันได้นะฮะ
จริงเหรอ
อยู่ไหนครับ
ไหนเราลองข้ามมันสิไม่เห็นได้
อยู่ไหนครับ
อยู่นี่
ตามมาหน่อยครับ
ไปดิ
เดี๋ยวลองตีไอ้ลองตีใครก็ได้สักคนนะว่ามันตีได้เปล่า
ตีแล้วมันตีไม่ได้โอ้ยใครตีอัววะ
ใครบอกตีไม่ได้ครับ
แต่อัวไม่ตายเว้ย
เฮ้ย เดินผ่านทะลุไม้ได้ฮะเมื่อกี้เห็น
เออไปดิไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไปนะฮะ
ไปเลย
อ่ะ มาละ
โอ้อ้าวมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยวะ โอ้ โอ้ โอ้
อ้าว ทำไมอยู่ชั้นสูงนะฮะ
อุ้ยอุ้ยบินอยู่นะเฮ้อ
บินได้แล้วครับ
นี่ไงบินไหมล่ะลูก ดู
มันเป็นเกมอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไหนนะลองมองขึ้นมาข้างบน แล้วจะรู้เลยว่ามีใครอยู่ข้างบน อ่ะดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดู ดูข้างบน อุ้ยข้างล่างต่อสู้กันอย่างเมามัน
ทำไม
ดูข้างล่าง
ผมนี่ไม่ตายนะฮะ
เฮ้ย อ๋อได้แล้ว มาได้แล้ว อุ้ยแม่งวาบได้ด้วยอ้าวทำไมติงบินได้อ่ะ
โอ้โหมันคืออะไรเนี่ยฮะ มันไม่เข้าใจเลยดูครับ
เฮ้ยติงบินได้อ่ะ ลองกดบินดิ เฮ้ยดูมันบินยิ่งขึ้นไง
อันนี้มันให้ทำหาย ตีมันตีไม่ได้นะฮะ เอนชานได้ด้วย โอ้
ดูดิ
แม่งจะแกล้งกูชัดๆ
อ่ามาอ้าวมาที่นี่เฉยเลยอ้าวเฮ้ยมาที่นี่เฉยเลย
มันเป็นเกมนะฮะ
ใช่ที่ไหนวะนี่
โห อันนี้มันอันตรายมาก
เฮ้ยอันนี้อันนี้สนุกอันนี้สนุก
มันเป็นเกมที่ต้องใช้สมาธินะฮะ เพราะว่าผมยังไม่โดนไอ้พวกนั้นแม่งทำอะไรเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ไม่เห็นเราซะด้วย
เปลี่ยน skin นะ
แล้วแต่ครับ ใครเลือดหมดก่อนก็แพ้ชิมิ แต่ไม่ยอมให้เลือดหมดง่ายๆนะฮะ แหม่ สนุกนะฮะ สนุกครับ เจอทักนะครับ ตัวชื่อ โอ จี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด นะฮะ โอ้โห มีติด มีติด คนเล่นเยอะต้องมีติดกันบ้างแต่ไม่แหลกนะฮะ เป็นข้อดีของทางเซิร์ฟนะ
อยากได้ skin อ่ะทำไงอ่ะ
ก็ถ้าใครอยากได้ skin นะฮะ พิมพ์ใน
อยากให้มันสวยๆอ่ะ
Google Play หรือว่า App Store นะฮะ พิมพ์คำว่า skin Minecraft PE นะฮะ ก็ ใน YouTube ก็มีกันเยอะอยู่ ดูชื่อมา เฮ้ย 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 อะไรเฮ้ย เฮ้ย แหลก แหลก เอ้ย ไม่ ไม่ใช่แหลก มันเขาใช้มอดอะนะฮะ คงเข้าใจ ดูแม่งดิเร็วมาก ชิบหายแล้ว โอ้โห
พิมพ์ใน Minecraft ว่าอะไรนะ
อะไรพิมพ์ในไมค์ครับ
skin อ่ะเออช่างเถอะ
มันรวมกันชัดๆนะแบบนี้ขี้โกงว่ะ ผมนี่ไม่มีพวก ผมนี่ตัวคนเดียว ชี โอเค
เข้ามาเข้ามาใหม่เร็ว
อย่าครับ รอให้จบเกมก่อนใช่ป่าวะ
เออ
มันให้เล่นแบบนั้นป่าวะ อ่านอังกฤษไม่ออก ตกอังกฤษ โอเค เข้าใจกันนะครับ
นะไปก่อนนะไม่รอนะ
เขาไปทำอะไรกันข้างล่างวะ แม่งไปเล่นกันข้างล่าง เหลือกันสองคนนะฮะ ผมไม่ลงไปดีกว่านะ เดี๋ยวคนสุดท้ายครับ
อุ้ย creeper
แหม่แม่งตามไล่ผม ผมก็จะหนีนะฮะ ทำอะไร อุ้ยอุ้ย เขานี่โหดร้ายมากนะฮะ กำลังจะตามไล่คนที่ไม่มีทางสู้ ผมนี่โคตรเสียวตกนะครับ เซิร์ฟแม่งก็เมื่อไหร่จะหมดเวลาเครียดมาก หรือแม่งให้ ตัดสินผู้แพ้และก็ผู้ชนะนะครับ เสียงอะไรผ่านหน้าบ้านวะ พี่นี่แม่งก็ขี้ขลาดจริงๆ เห็นไหมครับ ผมไม่ตกครับ ผมเซียน ทำเซียนเรียนมาที่ไหนได้กูกากมาก เดินไปทั่วๆ ไม่รู้มันจะหมดเวลา หมดเวลาได้ไหม มันบอกไม่งงละ หรือจะลงไปสู้มันดีครับ เขาบอกว่าถ้าลงไม่ไปสู้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าไม่มันนะฮะ
มาแล้วแบบนี้เจอแล้ว
ว่า ชิบหายแล้วไง หนีแม่งเลย ติด
เอ้ยอยากเล่น
โหมันทุบถึงด้วย เครียดกับแม่งจริงๆนะฮะ เหลือวันสุดท้ายนะฮะ คลิปนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วด้วยนะฮะ แบตก็เหลือยี่สิบเอ็ดนะครับ แหมสุดยอดจริงๆนะ การต่อสู้ครั้งนี้นะฮะ แต่ว่าก็คงจะไม่แพ้ ผมตัดสินใจแล้วฮะ ผมจะไม่ขี้ขลาด ทางเข้าอยู่ไหนวะ ต้องไปเผชิญหน้ากับแม่งนะฮะ ปิดเสียงหน่อยก็ได้นะฮะ รำคาญนะ โอเคครับ ต้องไปสู้กับแม่งอะ วายตกตายโห ผมนี่เป็นผู้ชนะนะฮะ
ใช่เหรอมึงอะ
ใช่ครับ เฟี้ยวมากนะฮะ ได้ของมาด้วยนะครับ เป็นยังไงครับแม่ ผมยินดีมากนะที่ได้เป็นผู้ชนะในครั้งนี้นะฮะ ผมก็ดีใจมากไม่รู้ว่าจะได้อะไรตอบแทนจากทางเซิร์ฟนะฮะ โอเค วันนี้ผมกับรายการ OGX Channel นะฮะ ก็ลาไปก่อนนะฮะ ผมก็มีความสุขนะฮะ ที่ทุกๆคนดูคลิปผมแล้วยิ้มผมนี่มีความสุขมาก สวัสดีครับ